สวัสดีครับ วันนี้เราจาก Neolution Esport เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเก้าอี้แบรนด์ Newton นะครับ รหัส สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เน้นย้ำอีกทีกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าตอนท้ายมีโปรโมชั่นบอกแน่นอนนะครับ อ่านี่คืออุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวน้องเตอร์หยิบอ่าเบาะข้างหลังรองหลังขึ้นมาตั้งให้ดูหน่อยเดี๋ยว อ่านี่คือสีดำล้วนนะ นี่จะเป็นหน้าตาของสีดำล้วนนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเก้าอี้ Newton สองหนึ่งเจ็ด นะครับ จะเป็นสีดำแดง
ดำแดง
นะครับ ปกติก็จะมีกี่สีครับน้องเตอร์
มีสามสีครับ มีดำแดงอ่าดำล้วน แล้วก็สีขาวชมพู
อ๋อดำล้วนที่เราแกะกล่องกันเมื่อกี้ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับและนี่ก็จะเป็นดำแดงนะครับ
แกะเมื่อกี้เลย ถูกต้องครับ อ่า
แล้วก็คุณสมบัติเด่นของมันนะครับ
ให้ดูครับ
มีที่พักเท้านะครับ แล้วก็สามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา แล้วก็ยังมีระบบสั่นในตัวใช่ไหมครับน้องเตอร์
ใช่ครับ
ถ้าเสียบระบบสั่นนะก็จะมีเสียงนะครับเป็นนวดอยู่นะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับ
ใช่ครับ จากเดิมปกตินะครับ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทาง inbox ของเพจ
ใครสนใจ ถูกต้อง อ่า
Neolution Esport ได้เลยนะครับ
ครับผมถ้าใครนะครับ อ่า อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆ รีวิวดีๆ นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามทางหน้าเพจเราได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ